เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างหนึ่งเป็นประเพณีของไทยเราก็คือเป็นวันลอยกระทง แล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนก็เคยลอยกระทงมา ในการลอยกระทงนั้นก็แฝงแฝงไว้ด้วยปรัชญาหรือปริศนาธรรมในการดำเนินชีวิตของคนโบราณที่ทำสืบๆกันมา การลอยกระทงหรือการ การที่เราจะลอยกระทงให้ลอยไปตามน้ำได้ สิ่งแรกก็คือว่าเราต้องปล่อยกระทงนั้นจากมือของเรา หากเรายังจับกระทงนั้นอยู่ กระทงนั้นก็ไม่สามารถที่จะลอยไปตามน้ำได้ หรือไม่สามารถที่จะห่างจากมือเราไปได้ ฉันใดก็ฉันนั้น บางทีเรื่องราวบางอย่างในชีวิตของเราที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเราไม่ยอมปล่อยออกไปจากใจของเรา เรายังยึด โดยเฉพาะเรื่องราวที่เมื่อคิดทีไรแล้วทำให้ใจเราเศร้าหมอง เมื่อคิดทีไรแล้วเรารู้สึกตำหนิตัวเรา ก็ขอวันนี้เป็นวันหนึ่ง ให้เราปล่อยสิ่งต่างๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดหรือความไม่สำเร็จหรือความบกพร่องบางอย่างที่เราจะเจตนาหรือไม่เจตนา ก็ให้เราลอยหรือปล่อยออกไปจากใจของเรา เหมือนกับการลอยกระทงในวันนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปลอยกระทง ก็ขอให้โยมได้ลอยกระทงที่ใจของเรา ก็คือปล่อยสิ่งต่างๆ ที่เมื่อเราคิดแล้วเรารู้สึกว่าเราบกพร่อง คิดแล้วรู้สึกว่าเรา เราไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นเลย หรือสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเรายังทำไม่สมบูรณ์ และเมื่อมานึกถึง แล้วก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ อย่างนี้ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ลอยกระทงที่ใจของเราก็คือปล่อยออกไปจากหัวใจเรา เพราะว่าการที่เรายึดไว้นั้น ก็ไม่มีผลดีต่อจิตใจเรา ไม่มีผลดีต่อร่างกายของเรา ก็ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ก็ส่งผลต่อร่างกายด้วย และไม่มีวิธีอื่น สาเหตุของความทุกข์พระพุทธองค์ตรัสว่าสิ่งหนึ่งถ้าจะสังเกตความทุกข์เริ่มต้นจากความคิด และความคิดที่เป็นทุกข์มักจะ เกิดจากการที่เข้าไปยึด ว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา สิ่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ สิ่งนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคาดหวัง บางทีอาจจะไม่ได้อยู่บนความเป็นจริง เมื่อมันไม่ได้อยู่บนความเป็นจริง มันก็จึงทำให้คนคนนั้นต้องเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่วันลอยกระทงที่มาถึงนี้ อย่างหนึ่งเราได้แสดงความขอบคุณแม่น้ำลำธาร น้ำที่เราอาศัยดื่ม ถ้าหากว่าเราไม่มีน้ำดื่ม เราไม่มีน้ำอาบ ไม่มีน้ำชำระร่างกายหรือใช้ต่างๆ ในโลกนี้ถ้าขาดน้ำ ผู้คนก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ วันนี้ก็เป็นการขอบคุณแม่คงคา แล้วก็ให้เราลอยสิ่งต่างๆที่เป็นประดุจขยะในใจเราที่เมื่อคิดทีไรทำให้ใจเราเป็นทุกข์ เมื่อคิดทีไรทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ เมื่อคิดทีไรแล้วทำให้เราไม่มีความสุข เท่าไรให้เราลอยมันไปสละทิ้งมันไป หากเรายังจับกระทงคือความประดุจความทุกข์ในใจเราอยู่ ไม่ลอยมันไป กระทงนั้นมันก็จะอยู่ที่มือเรา แต่ถ้าเรามันปล่อย เราปล่อยมันไป สละออกมันไป มันมีวิธีเดียว ไม่มีวิธีอื่น ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปลอยกระทง ก็ให้เราลอยกระทงในใจเรา ว่าเราจะลอยกระทงด้วยการสละสิ่งที่เราเข้าไปยึดและทำให้ใจเราเป็นทุกข์ออกจากจิตใจเรา